ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผม โอ ชนะจนก็มาพบปะพูดคุยกับทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นกฐิน หกสิบหกนะครับพระพุทธเจ้าสิบชาติหรือว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับวันนี้มาครบทั้งสามพิมพ์เลยแต่ก็จะมีเป็นบางรายการเท่านั้นนะครับวันนี้จะมีรายการไหนบ้างจะพาทุกคนทุกท่านไปชมพร้อมๆกัน นะครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสดีนะครับได้มอบได้รับมอบนะครับหนังสือจันโทวาทมาจากพี่เมิกรณกรด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเป็นหนังสือ ที่ระลึกนะครับ นี่ก็จะมี รูปหลวงปู่ นะครับพระราชวชิรธรรมโสพลนะครับศิลาสิริจันโทนะครับก็จะรวมเอาโอวาทธรรมของหลวงปู่ นะครับที่หลวงปู่เนี่ยเคยมอบให้ลูกศิษย์ในหลายๆวาระในหลายๆโอกาสนะครับแต่ละคนแต่ละท่านที่เป็นลูกศิษย์ก็พยายามรวบรวมมาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ จะมีคำสอน ของหลวงปู่นี่ครับ แล้วก็จะมีรูปด้วยนะครับมีมากมายหลายรูปหลายอิริยาบถเลยนะครับนี่ อันนี้ต้องขอขอบคุณ นี่นะครับ มีหลายรูปเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับด้านหลังเนี่ยมีพระคาถาด้วยที่หลวงปู่ลงให้ นะครับอันนี้นี่ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ลงในหนังสือนะครับเป็นภาพสแกนอีกทีนึงนะครับที่ลูกศิษย์นำมาลงไว้หลังหนังสือนะครับก็จะลงเป็นพระคาถา ที่หลวงปู่เนี่ยชอบใช้นะครับในพระคาถาพระพุทธเจ้าสิบชาติ นะครับเตชะสุเนมภูจนาวิเวนะครับนี่บริเวณบรรทัดด้านล่างเนี่ยหลวงปู่กลัวไม่รู้ความหมายนะครับหลวงปู่เขียนเป็นภาษาไทยให้ด้วยนี่ครับ แต่หลวงปู่ก็จะเขียนภาษาไทยผสมกันกับตัวธรรมอีสานนะครับสลับกันไปเพราะว่าหลวงปู่เนี่ย นะครับบางทีท่านนะครับใช้ในหลายๆภาษานะครับซึ่งบางทีเราอ่านตามเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนี่ครับ อย่างบรรทัดด้านล่างเนี่ยท่านลงเตชะ นะครับแต่ตัวสุเนี่ยเป็นตัวธรรมอีสานนะครับสุเนมภูจนาวิเว นะครับเป็นพระคาถาพระเจ้าสิบชาติ นี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พระคาถาอยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นพระคาถาจินดามณีนะครับลง จินดา จินตามณีประเสโถนะครับ จินตามณิโนพุทธ สติ มันตตังเม ทวโน นะครับจินตาตะ ยะหิเวโตตะนะครับแล้วก็จะมีลายเซ็นด้วยอันนี้นี่เป็นลายเซ็นใหม่นะครับพระราชวชิรธรรมโสพล นี่ นี่ครับพระคาถาพระพุทธเจ้าสิบชาติและพระคาถาจินดามณีนะครับ สวยงามมากนะครับต่อไปก็มาดูวัตถุมงคลพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งส่วนมากวันนี้ที่มีเข้ามาจะเป็นเหรียญกฐิน นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินก็มีตั้งแต่รายการหลักๆเลย นี่นะครับเดี๋ยววันนี้จะแกะให้ ทุกคนทุกท่านได้ชมนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อนวะอ๋อเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำ นะครับอันนี้เปิดแบ่งปันที่ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพันหกร้อย นะครับราคาเบาๆเลยนะครับเป็นรายการที่สอง ลองเฉพาะเนื้อทองคำเท่านั้นนะครับเนี่ย กล่องในกล่องกำมะหยี่สีชมพูแบบนี้ นะครับ ส่วนรายการที่สามเนี่ยจะเป็นนวะเต็มสูตรนะครับหน้ากากทองคำด้วยรายการนี้เนี่ยสวยมากนะครับวันนี้เปิดแบ่งปันที่ หกพันหกร้อย บาท นะครับในซีลเดิมยังไม่แกะเลยนะครับอันนี้ พิธีปลุกเสกเนี่ยดีมากนะครับพิธีมงคลจักรวาล เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเท่าที่เคยมีมานี่ อันนี้เนี่ยในกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะครับรายการที่ห้า นะครับ จริงๆรายการที่ห้าเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับแต่กล่องกำมะหยี่สีเขียวเนี่ยเป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อ เนื้อเงินลงยานะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับถ้าเป็นเงินลงยาเนี่ยเปิดแบ่งปันที่ สามพันห้าร้อย นะครับราคา ราคานี้นี่รวมส่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนทุกท่านชมไปพร้อมๆกันนี่นะครับจะแกะตัว รายการนี้เลย ได้มาเป็นรายการซีลเดิม ทุกลุ้นทุกองค์เลยนะครับ ชมพร้อมๆกันนะครับเผื่อจะได้เลขสวย โอ้แพ็คมาซีลมาอย่างแน่นหนามากนะครับ อันนี้ก็ยังลุ้นๆอยู่นะครับว่าจะเป็นเงินบริสุทธิ์หรือว่าเป็น เงิน ลงยา อ๋ออันนี้นี่เป็น เหรียญ เงินบริสุทธิ์นะครับเป็นคนละรุ่นกันนะครับผมเข้าใจผิดอันนี้เนี่ยเป็นเงินบริสุทธิ์ของเหรียญ นี่เป็นเงินบริสุทธิ์ ของเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเองนี่นะครับใน อาจจะเป็นรูปแบบของเหรียญพัดยศนะครับ อันนี้เป็นเงินบริสุทธิ์เลย นะครับ ดูงดงามมากนะครับลักษณะรูปแบบของเหรียญขนาดนี้พอเหมาะเลยนะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย อันนี้เนี่ยน่าใช้มากนะครับความงดงาม มาชมด้านหลังนะครับด้านหลังเลขหนึ่งศูนย์ห้า นี่นะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ พระราชวัชรธรรมโสพลนะครับซึ่งเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยหาวาระในการจัดสร้างเนี่ยยากมากเลยนะครับหลวงปู่เลื่อนครั้งนี้เนี่ยนะครับ อีกยังไม่รู้อีกกี่ปีนะครับที่จะมีพิธีเลื่อนสมณศักดิ์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหานิยมมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยหลวงปู่ให้ลงเป็นพระคาถาบูชาราหูนะครับ ราหูสุริยันจันทังปมุจจสุแล้วก็มีพระคาถา พระคาถานกยูงทองมะอาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา นะครับคลิปที่แล้วเนี่ยได้อธิบาย นะครับได้นำมาให้ทุกคนทุกท่านชมแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตไปเร็วนิดนึง เนื้อเงินบริสุทธิ์ นะครับ นะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญ เหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติ เหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติหรือว่าเหรียญหยดน้ำนั่นเอง นะครับเนื้อ นวมหามวลสารนะครับรายการที่สิบสอง มาในซีนเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมจะแกะให้ทุกคนทุกท่านได้ชม นะครับว่ารูปแบบด้านในจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เหรียญเนื้อนวะ นะครับในด้านหลังเป็นยันเถาะ มีพระคาถาพระเจ้าสิบชาตินะครับเตชะสุเนมภูจนาวิเวแล้วก็มี พระคาถา มะอาอุนะครับหัวใจพระไตรปิฎกนั่นเอง อันนี้เลขหมายเลขรันนัมเบอร์หนึ่งห้าห้าสอง นะครับมีมีโค้ดเป็นเนื้อนวะ นี่นวะมหามวลสารนะครับ สีสันวันนั้นเนี่ยสวยมากนะครับออก มีประกายทองอยู่ทั่วองค์เลย นี่ ครับ วันนี้ก็มีเข้ามาเช่นกัน นะครับมีมาสองรุ่นนะครับอีกหนึ่งรุ่นนี้แกะแล้วนะครับ นี่ เนื้อนวะมหามวลสาร ต่อไปเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นรายการของ เนื้อชุบทอง นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนทุกท่านได้ชมนะครับเนื้อชุบทองนี่เปิดแบ่งปันนะครับซีลเดิมอยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับ ถ้าเป็นทองแดงรมดำ นะครับ ทองแดงรมดำจะเปิดแบ่งปันที่หกร้อยถ้วน นะครับ แกะให้ชมเลยไปพร้อมๆกัน นี่นะครับ เหรียญชุบทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามดุจทองคำเลย โอ้ประกายทองสวยงามมากนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่น ที่เรียกได้ว่าจัดสร้างออกมาได้อย่างสวยงาม โอ้โหเลขแปด เก้าแปดแปดนะครับโอ้โหเกือบได้ เลขตองแปดนะครับ เลขสวยมากนะครับเหรียญนี้ แปดเก้าแปดแปด เกือบได้เลขตองนะครับถ้าได้เป็นแปดมาอีก หลักหนึ่งนี่โอ้โหเรียกได้ว่าถูกหวยเลย นี่ สวยๆแบบนี้เลย อ่าแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้นี่ผมนำมาให้ชมเป็นอัลปาก้าลงยาแดงซึ่งเป็นรายการพิเศษนะครับแยกออกมาจาก ชุดกรรมการอันนี้เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่เลข ห้าเก้าสอง นี่ นะครับเป็นพิเศษอย่างไรนะครับเนื่องจากว่า เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ย นะครับ ไม่มีการทำยาแดงแบบนี้นะครับถ้าเป็นรายการธรรมดายาแดงเนี่ยจะมีเฉพาะในชุดกรรมการเท่านั้นเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ในรายการนะครับเหรียญที่ลงยาแดงเนี่ย นะครับ ต้องแบ่งมาจากชุดกรรมการนะครับเหรียญนี้เนี่ยแบ่งมาจากชุดกรรมการซึ่งชุดกรรมการเนี่ยจะมีเงินยาแดง นะครับมีนวะลงยาแดงมีอัปปาก้าลงยาแดงแล้วก็จะมีชุบทองลงยาแดง นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับแล้วก็หายากด้วย นี่อันนี้เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับคุ้มๆเลยรายการนี้ มีเข้ามาเพียงแค่เหรียญเดียวนะครับต้องแจ้งพี่ๆเพื่อนๆก่อนว่า เหรียญนี้เนี่ยไม่มีกล่อง นะครับเนื่องจากว่ากล่องเนี่ยจะเป็นกล่องชุดกรรมการนะครับ ถ้าแยกออกมานี่ก็จะไม่มีกล่องนะครับผม เดี๋ยวรายการต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเปิด เหรียญนี้เลยนะครับเนื้อเงิน หน้ากากทองคำให้ทุกคนทุกท่านได้ชมนะครับเมื่อกี้ผมเปิดราคาไปเนี่ยเป็นราคาซีลเดิมนะครับแต่ถ้าแกะแล้วเนี่ยราคาก็จะลดลงมาอีกนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลย เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ชมไปพร้อมๆกันนะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ยน้อยมาก นะครับเหรียญกฐิน เหรียญกฐินนะครับด้านในจะเป็นแบบนี้เลยที่ระลึกมหากฐินหกสิบหกนะครับปลูกเสกนะครับหลวงปู่ปลูกเสกทั้งสิ้นเนี่ยสองวาระนะครับ วาระสุดท้ายปลูกเสก ที่วัดพระธาตุหมื่นหินเนี่ยเขาเรียกว่าพิธีมงคลจักรวาลซึ่งที่เป็นพิธีที่ใหญ่มากนะครับเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการจัด ปลูกเสกเลยนะครับมีครูบาอาจารย์มีเกจินะครับมาร่วมทั้งสิ้นเนี่ยตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบอ่าหนึ่งร้อยแปดรูปด้วยกัน นี่นะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำ โอ้มาในกระดาษทิชชู่แบบนี้เลยอันนี้คือแกะซีล ใหม่ๆเลยนะครับนี่โอ้โหสวยงามมากครับเลขสองหนึ่งสามเป็นเลขเรียงสลับด้วยเลขสวยมาก โอ้โหสุดยอดเลยนะครับสองหนึ่งสาม โอ้โหเนื้อเงินหน้ากากทองคำ นี่นะครับเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิแบบนี้นะครับเต็มองค์ ดูความสวยงามนะครับ รูปหลวงปู่กำลังนั่งนะครับสมาธิ เต็มองค์ แกะได้สวยมากนะครับ เป็นเหรียญเหมือนรูปทรงเรียบๆง่ายๆคลาสสิกแบบนี้เลย นะครับนี่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นี่ครับด้านหลังนี่เป็นพระธาตุหมื่นหินองค์จริงเนี่ยสวยมากนะครับวันนี้กล้องผมเนี่ยจะไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่ ตรงพระคาถานมพทะนะครับเป็นพระคาถารวมธาตุ อ่าแล้วก็นะโมพุทธายะนะครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นั่นเอง ด้านหลังจะเป็นรูปพระธาตุหมื่นหินแบบนี้นะครับที่ระลึกมหากฐินวัดพระธาตุหมื่นหิน ปีหกสิบหกนะครับสวยงามมาก นี่หน้ากากทองคำแท้นะครับ เลขเรียงสลับ โอสองหนึ่งสาม เลขสวยเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรายการต่อไปนะครับจะแกะ จะแกะเนื้อ เนื้อนวะ เนื้อนวะเต็มสูตรหน้ากากทองคำนะครับ วันนี้จะแกะให้ชม แกะให้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซีลมาแน่นหนามากนะครับซีลสองชั้น วันนี้คลิปวันนี้ก็จะมีเฉพาะพระใหม่ๆที่เข้าวันนี้นะครับ มาแบบนี้นะครับที่ระลึก กล่องกำมะหยี่สีเหลืองแบบนี้ โอ้ถ้าเป็นรายการพิเศษเนี่ยเขาจะ แพ็คใส่กระดาษทิชชู่นะครับใส่กระดาษทิชชู่มา ไปชมพร้อมๆกันนะครับ โหนี่ครับสวยงามมากมาชมมาลุ้นเลขไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนื้อนวะ นวะหน้ากากทองคำ เป็นนวะเต็มสูตรนะครับ ชมเลขและนัมเบอร์นะครับ แปดสองเจ็ดนะครับผมงดงามมากนะครับดูเข้มขลังมากเลยนวะหน้ากากทองคำนะครับ โอ้ แปดสองเจ็ด นี่นะครับดูความเข้มขลังของเนื้อนวะบ้าง งามมาก ก็ผ่านไปนะครับผม ต่อไปจะเป็นเหรียญ อันนี้นี่ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญเป็นรายการไหนนะครับจะมีนวะ อาจจะเป็นเบญจตะกรุดสาริกานะครับแล้วก็เบญจธรรมดาเดี๋ยวจะแกะให้ชมนะครับว่าจะเป็นรายการไหนอันนี้เป็นเหรียญกฐินเช่นกัน แกะอย่างเดียวครับวันนี้ ให้ชมความสวยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับดูเนื้อเบญจ นะครับความงามของเนื้อเบญจวันหน้านี่ก็จะอ่อนกว่าเนื้อนวะนิดนึงนะครับแต่ดูแล้วนี่งดงามมาก นะครับ เลขรันนัมเบอร์สองแปดเจ็ดห้า ชมด้านหลัง อ๋ออันนี้นี่เป็น เบญจนะครับเป็นเนื้อเบญจไม่ใช่เบญจตะกรุดสาริกานะครับ ราคาจองเนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะครับถ้าเป็นเนื้อเบญจเนี่ย นะครับราคาจองน่าจะอยู่ประมาณพันเอ็ดนะครับ รวมทั้งค่าส่งอีกต่างหากนะครับ สองแปดเจ็ดสี่ อันนี้น่าจะเป็น เนื้อเบญจนะครับเบญจตะกรุด ตะกรุดสาริกานะครับเป็นตะกรุดทองคำ นี่ มาชมนะครับจะใช่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับเบญจ สวยๆแบบนี้เลย เลขหนึ่งสามสี่สองโอ้โหครับเลขเรียงสลับอีกแล้วนะครับน่าจะเป็นหนึ่งสองสามสี่นะครับอันนี้หนึ่งมันถูกหวยเลย โอ้โหเลขสวยนะครับเนี่ยหนึ่งสามสี่สอง เลขเรียงสลับแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยเป็นรายการเนื้อเบญจนะครับตะกรุดนี่ อ๋อนี่ไม่ใช่ตะกรุด นะครับ ไม่ใช่ตะกรุดสาริกานะครับน่าจะเป็นอีกรายการหนึ่ง แต่กล่องเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ต้องขอดูนิดหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเบญจ ไม่ใช่เบญจนะครับเพราะการต่อโค้ดเนี่ยอยู่คนละตำแหน่งกัน น่าจะเป็นคนละรายการกัน นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยเลขเรียงสลับแบบนี้ นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นี่ก็มีวัตถุมงคลนะครับมาให้ ทุกคนทุกท่านได้ชมประมาณเท่านี้ นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจเข้าบูชานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับตัวอย่างก็ตามที่ผม ได้แกะรีวิวให้ทุกคนทุกท่านได้ชม นะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับส่วนพรุ่งนี้ก็น่าจะมีวัตถุมงคลเข้ามาอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาถึงแล้วนะครับแต่ก็จะมีบางส่วนที่กำลังทยอยมานะครับหลายๆท่านเนี่ยก็เล็ง หลายๆรายการไว้ที่สนใจไว้นะครับก็ สามารถรอชมในคลิปได้นะครับหรือสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ